สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเตรียม แปลงเอาไว้เพาะต้นกล้ากันนะคะ เนี่ยแปลง เดี๋ยวเราจะเซตก่อน เซตแปลงก่อนนะคะ แล้วค่อยเพาะต้นกล้า เริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ฝากล่องโฟมนะคะรองที่พื้นดิน เพื่อป้องกันไอเย็นจากพื้นดิน ไม่ให้กระถางที่เพาะต้นกล้ามันเย็นเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะลองก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพลาสติกมาคลุมนะ คลุมพลาสติกแล้วก็ผ้าสำลี เราคลุมพลาสติกให้คลุมถึง พื้นข้างล่าง เห็นไหมคะ ข้างๆ คลุมให้มิดข้างล่างนะคะเซ็ตพลาสติกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ เอาผ้าสำลีคลุมนะคะ อีก2ชั้น เดี๋ยวจะคลุมผ้าสำลีนะคะ ผ้าห่มผ้าสำลีให้เขา เสร็จแล้วนะคะ แปลงสำหรับเพาะ ทั้งหมด 6 ชั้นนะที่คลุมนะคะ พลาสติก 3 ชั้น สรุปแล้วใส่พลาสติกไป 3 ชั้น แล้วก็ผ้าคลุมอีก 3 ชั้น ผ้าสำลีอีก 3 ชั้นนะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาเพาะต้นกล้าแล้วก็วางข้างในกันนะ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ ข้างในอุโมงค์ก็จะเป็นแบบนี้นะข้างในอุโมงค์ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ